สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็มีข่าวความเดือดร้อนของพี่น้องชาวไทยเราที่อาศัยทำมาหากินหรืออยู่ริมชายฝั่งแม่น้ำโขงนะฮะหรือเลาะเลียบชายฝั่งชายตะวันออก ติดพรมแดนของเหนือและอีสานบ้านเราเนี่ย ช่วงท้ายเนี่ยผมจะ เล่าขอเล่าย้อนรอยฮะทบทวนข้อมูลความจำเกี่ยวกับ โครงการของจีนกับแม่น้ำโขงให้พี่น้องรับทราบรับฟังนะถือว่ากันเป็นการทบทวนความรู้ผมทราบว่าพี่น้องหลายท่านเนี่ยทราบดีเกี่ยวกับปัญหานี้เหลือเกินนะครับ ซึ่งถือว่าเริ่มมาต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยว่ากันว่าเริ่มก็หนักเลยนะครับเกิดจากอะไรล่ะครับก็เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยทางการจีนนั้นแจ้งมาที่สำนัก ทรัพยากรทางน้ำแห่งชาติของเราว่า จะลด การระบายน้ำของเขื่อนจิงหงลงนะฮะจากการ สำรวจบริเวณแม่น้ำกกเนี่ยซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงก็จะ เห็นร่องรอยระดับน้ำที่ลดลงอย่างรวดเร็วนะฮะทำให้เครื่องมือหาปลานะฮะเครื่องมือหาปลาที่เรียกว่าไซลั่นหรือกระตั้มเนี่ยฮะของ ชาวบ้านซึ่งดักปลาไว้ตามภาพไว้ริมน้ำค้างอยู่บนตลิ่งเลยเพราะชาวบ้านย้ายเครื่องมือหาปลาลงน้ำไม่ทันเห็นไหมครับพี่น้อง แล้วก็ปริมาณน้ำโขงเนี่ยแม่น้ำโขงที่ลดลงเนี่ยก็จะส่งผลให้ปริมาณในแม่น้ำสาขาอื่นของแม่โขงเนี่ยเช่นแม่น้ำคำแม่น้ำลวกแม่น้ำบงนะฮะแห้งลงอย่างรวดเร็วเหมือนกันเพราะปริมาณน้ำมันก็ต้องถูกดึงลงแม่น้ำโขงถูกไหมฮะมันระดับมันสูงกว่า ทำให้ ชาวบ้านในแม่น้ำสาขาต่างๆได้รับความเดือดร้อนมากชาวเชียงแสนที่ประกอบอาชีพหาปลาท่านหนึ่งร่วมกันให้ข้อมูลว่า ในช่วงเวลาไม่กี่วันเลยฮะผ่านมาปริมาณน้ำโขงได้ลดลงอย่างฮวบฮาบเลยมากกว่าหนึ่งเมตรอีกทำให้พวกตนรู้สึกงงมากนะฮะเพราะไม่เคยมีปริมาณน้ำลดลงรวดเร็วเช่นนี้มาก่อนนะฮะเช่นปีนี้เลยทำให้ ปลาหายไปจนแบบว่าหมดจนแทบหาปลาไม่ได้เลยหันมาไปหาปลาตามห้วยหนองคลองบึงแทน เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยยังพอหาปลาได้แต่เดี๋ยวนี้หาทั้งคืนแทบไม่ได้ปลาเลยมันเป็นแบบนี้มาสองปีแล้วแต่ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มมาก็หนักกว่าปีก่อนนะฮะ น้ำแห้งกว่าเยอะก็ไม่รู้จะทำอย่างไรไปร้องเรียนกับใครนะฮะ รู้แต่ว่าเขื่อนจีนกักน้ำไว้เราอยากให้เขาปล่อยน้ำมามากกว่านี้เอาก็บ่นไปครับน้ำเยอะปลาก็เยอะพี่สีจิ้นผิงคงไม่ได้ยินหรอกครับพี่น้องทุกข์จริงๆครับครูตีเนี่ยประธานกลุ่มรักเชียงของเนี่ยออกมาให้ความเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องซ้ำซากนะฮะ เกิดขึ้นมานานครั้งเราก็รู้กันดีฮะครั้งนี้เปิดศักราชมา สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ จีนก็เริ่มอีกแล้วปิดเขื่อนนะฮะปิดไม่รู้จะปิดทำไมตอนต้นปีเพื่อจัดการของเขาเนี่ยการลดการปล่อยน้ำมีผลต่อท้ายน้ำโดยตรงนะฮะส่งผลให้น้ำอุปโภคอุปโภคบริโภคฮะการเกษตรริมแม่น้ำโขงที่ต้องสูบน้ำขึ้นไปนะฮะ เพราะการที่เขื่อนเนี่ยบังคับแม่น้ำโขงทำให้ระดับน้ำไม่เป็นไปตามฤดูกาลนะฮะจริงๆแล้วน้ำลดลงขนาดนี้มันต้องเป็นช่วงเดือนอะไรครับพี่น้องเดือนเมษายนฮะซึ่งเดือนเมษาแม่น้ำโขงแห้งที่สุดฮะแต่ที่แย่กว่านั้นคือเดี๋ยวน้ำก็เพิ่มระดับขึ้นมาอีกนะฮะเป็นระดับน้ำที่แบบว่าไม่ตรงตามฤดูกาลนะฮะซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากถึงเวลาแล้วเราต้องช่วยแก้ไขกันหรือยังนะฮะ จีนบอกว่าเราดื่มดื่มน้ำสายเดียวกันอันนี้ความเห็นครูตีนะครับหมายความว่าเป็นพี่น้องกันแต่การกระทำของแม่น้ำโขงแบบนี้มา ยี่สิบ ปีแล้วบอกว่าเราดื่มน้ำสายเดียวกันมันใช้ไม่ได้แล้วนี่มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์มากกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ทุกภาคส่วนนะทุกประเทศที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำโขงจะต้องหันมามองความจริงนะฮะเราต้องยอมรับว่าแม่น้ำโขงไม่ใช่สนามรบเพื่อทะเลาะกันนะฮะเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ต้องร่วมมือกัน จีนอเมริกาออสเตรเลียและประเทศต่างๆต้องร่วมมือกันมองสิ่งสำคัญของแม่น้ำโขงคืออะไรแล้วใครคือหุ้นส่วนใหญ่ ของแม่น้ำโขงนะฮะ ก็นายกสมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตเนี่ยก็สำทับว่าโดยปกติแล้วฤดูน้ำหลากแม่น้ำโขงจะดัน น้ำเข้าสู่แม่น้ำสาขาราวๆห้าสิบกิโลเมตรเช่นแม่น้ำอิงแม่น้ำกกนะฮะ ซึ่งแม่น้ำโขงหลากเข้าไปหนุนระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำหรือที่พี่น้องเขาเรียกกันว่าเวทแลนด์นะฮะ ปลาก็จะว่ายเข้าไปขยายพันธุ์สร้างอุดมสมบูรณ์แม่น้ำโขง โดยรวมฮะมีบึงหลง หนองป่าชุ่มน้ำเนี่ยแบบนี้เป็นต้นนะฮะ นี่ผมก็จะย้อนกลับมากลับมาทบทวนความทรงจำอย่างที่เคยบอก ไว้ตอนต้นกันหน่อยครับพี่น้องว่า เป็นอย่างไรนะฮะ ดูภาพในคลิปเลยสิฮะ นี่ก็คือเขื่อน ขั้นบันไดฮะคล้ายๆขั้นบันไดในแม่น้ำโขงตอนบนฮะ ไล่ลงมาเลยนะครับพี่น้อง มันจะเริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่มณฑลยูนนานฮะโดยบริษัทไฮโดรลานช้าง ลานช้างเนี่ยฮะ ไฮโดรลานช้างเนี่ยฮะซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัท หัวเหน่งนะฮะซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจนะฮะรัฐวิสาหกิจด้านพลังงานของจีนนะที่ได้รับสิทธิสัมปทานแม่น้ำโขงในจีนนะฮะเพื่อผลิตไฟฟ้าไว้ขายฮะ ถึงตอนนี้ครับเขื่อนในแม่น้ำโขงเนี่ยในจีนนั้นนะสร้างไปแล้วถึงสิบเอ็ดเขื่อนแล้วก็ยังเดินหน้าแบบไม่หยุดนะฮะ ที่เราต้องรู้จักกันเลยนะต้องจับตามองให้ดีเลยก็คือเขื่อน เขื่อนจิงหงนะฮะพี่น้องที่เป็นประเด็นเดือดร้อนอยู่ตอนนี้ครับตั้งอยู่เมืองเชียงรุ้งนะสิบสองปันนาเป็นเขื่อนตอนล่างสุดฮะ ใกล้กับประเทศไทยมากที่สุดคือราวๆสามร้อยสี่สิบกิโลเมตรฮะจากสามเหลี่ยมทองคำของเราขึ้นไปในอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับสำหรับการสร้างเขื่อนแม่น้ำโขงในจีนยูนานฮะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็มีข่าวมาอีกว่าจีนก็เดินหน้าต่ออีกฮะ เป็นโครงการเขื่อน กาหลันอ่า กาหลันป้านะฮะที่เขาบอกว่าอ่าที่ท้ายแม่น้ำโขงลงมาเกือบสุดชายแดนจีนเลยอันเนี้ย เนี่ยฮะกาหลันป้าเนี่ยฮะคืออันนี้จะเข้าใกล้ชายแดนเข้ามาอีกหนึ่งเขื่อนนะฮะซึ่งอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนั่นแหละติดติดเนี่ยเป็นหน้าด่านเลยรับไปอีกเต็มๆนะครับสำหรับชาวบ้านริมโขงโดยเฉพาะที่เชียงรายเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนแล้วว่าเขื่อนในแม่น้ำโขงในจีนเนี่ยสามารถควบคุมระดับน้ำทำเอาน้ำโขงท้ายน้ำที่พรมแดนไทยลาวผันผวนขึ้นลงไปตามการใช้งาน ของเขื่อนนะครับผลิตไฟฟ้าเดินเรือระเบิดแก่งนะ ปรับปรุงร่องน้ำอย่างที่เกิดขึ้นบ่อยๆเป็นเวลายี่สิบกว่าปีมาแล้วนะฮะเดือดร้อนกันมาเนี่ยที่แม่น้ำโขงบริเวณพรมแดนไทยลาวตอนบนคือเชียงรายฮะ ก็ตรงนี้ฮะตรงตรงข้ามกับแขวงบ่อแก้วของลาวเนี่ยฮะต้องเผชิญกับระดับน้ำแม่น้ำโขงที่ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะไม่เป็นไปตามฤดูกาลนั่นนะหมายความว่ายังไงครับพี่น้องพอมันขึ้นขึ้นลงลงแบบเนี้ยนึกจะปิดก็ปิดนึกจะปล่อยก็ปล่อยแล้วก็การสูญเสียระบบนิเวศก็ตามมาฮะที่ควรจะเป็นไปฮะแม่น้ำโขงแล้วลดลดควรลดระดับลงนะแต่ดันกลับท่วมในหน้าแล้งซึ่งมีสภาพหาดทรายนะฮะ อันเป็นที่วางไข่ของนกนะพี่น้องดูที่อพยพ ก็โดนน้ำท่วมไปด้วยนะฮะเห็นรังนกไหมครับนะ ปลาอพยพก็ต้องสับสนฮะคนหาปลาจับปลาได้น้อยลงเกษตรริมน้ำเสียหายไปทั่วนะสรุปว่าพังกันไปหมดนะครับข้อมูลอีกอันหนึ่งนะที่ควรจะรับทราบกันตอนนั้นนะก็คือโครงการ ระเบิดแก่งแม่น้ำโขงหรือโครงการปรับปรุงร่องน้ำเพื่อการเดินเรือพาณิชย์นะฮะแม่น้ำล้านช้างถึงแม่น้ำโขงนะฮะเพื่อให้เดินเรือพาณิชย์ได้ขนาดใหญ่ฮะได้ตลอดทั้งปีจากท่าเรือ ซือเหมานะฮะผ่านพรมแดนไทยลาวเนี่ยเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรเนี่ยลงไปจนถึงหลวงพระบางนะฮะรวมระยะทางก็แปดร้อยกว่ากิโลนะฮะพี่น้องจำกันได้ไหมฮะที่ถูกคัดค้านมากๆอ่ะเป็นเพราะอะไรครับเพราะผลกระทบจากการทำลายเกาะแก่งและระบบนิเวศและทำให้แม่น้ำโขงอันสลับซับซ้อนกลายเป็นเพียงซุปเปอร์ไฮเวย์ฮะเหมือนถนนเส้นใหญ่ของเรือใหญ่เท่านั้นเนี่ยนี่ยังไม่รวมเรื่องความมั่นคงของชายแดนและการเข้าถึงพื้นที่โดยง่ายจากมหาอำนาจนะครับพรมแดนเราเนี่ยครับนอกจากในจีนแล้วเนี่ยเขื่อนแม่น้ำโขงตอนล่างๆที่เห็นเห็นเนี่ยเวลานี้ก่อสร้างแล้วและเสร็จแล้วก็ผลิตไฟฟ้าแล้วก็คือ มีกี่เขื่อนนะสองเขื่อนก็คือเขื่อนดอนสะโฮง เขื่อนดอนสะโฮงนะฮะแล้วก็เขื่อนที่เรารู้จักกันดีก็คือไซยะบุรีนะของประเทศลาวเนี่ยครับทำสัญญาขายไฟฟ้าให้กับไทยนะกฟผ.ของเรานี่แหละครับสามสิบเอ็ดปีนะ ชาวไทยนะฮะพี่น้องชาวไทยริมแม่น้ำโขงที่อีสานเนี่ยเห็นกันเป็นรูปธรรมนะครับผลกระทบและความเปลี่ยนแปลงวิบัติของแม่น้ำโขงท้ายน้ำจากเขื่อนไซยบุรีนับตั้งแต่มีการทดลองผลิตไฟฟ้านะ แม่น้ำโขงที่ลดระดับลงอย่างรวดเร็วตะกอนหายไปฮะเกิดอะไรครับผลกระทบต่อพันธุ์ปลาครับ การประมงแหล่งน้ำในการเกษตรฮะแหล่งน้ำประปานะฮะเศรษฐกิจท้องถิ่นนะ วิกฤตแม่น้ำโขงอ่ะที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้จำเป็นอย่างยิ่งหรือเปล่าที่รัฐบาลต้องยอมรับอ่ะ แล้วก็ต้องช่วยหาทางออกเร็วๆฮะเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อจัดการแม่น้ำโขงที่ ที่รับผิดชอบและเป็นธรรมนะจะปล่อยให้เป็นแบบนี้อีกก็พังไปอีกนะครับพี่น้องผมว่านะครับอันนี้คือ ต้นสายปลายเหตุก็ไม่รู้ว่าว่ายังไงกันอยู่ ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ